ตำนานประวิตรรักษาการนายก ภายหลังการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลุ่มขั้วเดิมยังสามารถรักษาอำนาจไว้ได้ ทว่าจุดพลิกผันของรัฐบาลนี้ก็มาถึงเมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อสสพรรคร่วมฝ่ายค้านในขณะนั้นได้ยื่นคำร้องว่าวาระการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์ได้สิ้นสุดลงแล้วซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องและออกคำสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่
ซึ่ง
ส่งผลให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นดำรงตำแหน่งรักษาการนายก แต่ต่อมาในวันที่ สามสิบ กันยายนศาลได้วินิจฉัยว่าให้เริ่มนับวาระตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำให้พลเอกประยุทธ์ได้กลับมาเป็นนายกตามเดิม จากเหตุการณ์นี้ทำให้พลเอกประวิตรได้เป็นรักษาการนายกรวม สามสิบเจ็ด วัน ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดความขัดแย้งระหว่างพลเอกประยุทธ์ประวิตรขึ้น นำไปสู่การแยกทางกันในที่สุด โดยในช่วงเวลาก่อนการเลือกตั้ง หกหก พลเอกประวิตรได้มีการกล่าวว่าพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีของไทย